บอสนุเสียงวิหคนะครับทุกคนโพสต์เดือดถึงใครนะครับวันนี้ก็อุ้มได้เห็นข้อความของบอสนุนะครับได้โพสต์ลง Facebook นะครับ โดยมีข้อความว่าอยู่ไผอยู่มันซะอย่ามาโทรหรือเสี้ยมเอาคนในวงผมไปอยู่น้ำเจ้าของเถาะคุณทำงานอยู่ค่ายใหญ่คุณโด่งดังไปแล้วผมยินดีด้วยอย่าลืมถิ่นที่เคยอาศัยไม่ชอบผมผมไม่ว่าแต่คุณควรนึกถึงบุญคุณบอส1บอส2ที่เขาให้โอกาสคุณบ้างใช่คุณมีความสามารถแต่ย้อนดูคลิปวันแรกวันถึงวันนี้คุณมาไกลทำไมไม่ใช้โอกาสจากบอส1บอส2เขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่ใช่โอกาสจากบอส1บอส2เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนขออภัยเขายังรักคุณเสมอไม่พูดก็เหมือนน้ำท่วมปากหาเอาใหม่เถอะศิลปินอย่ามาคิดต่อคนในองค์กรผมอย่ามาชวนคนในวง ถึงเขาแกล้งแย่เล่นๆไม่ใช่เขาอยากไปอยู่กับคุณจริงๆเล่น คุณเล่นทาบทามไม่ใช่ได้เงินเยอะแต่ความสบายใจของเขามาก่อนเหมือนกันเช่นคุณ บ่ปากกับบ่แม่นกูบ่รู้สึกนะครับอยู่นำผมมา4 ปีอึดอัดมาตลอดโอ้ยอึดอัดอย่างงงอันใดกะ ได้สิทธิ์ดีกว่าหมู่นะครับก็เหมือนถึงว่าอันไหนก็ได้สิทธิ์ดีกว่าเพื่อนนะครับทุกคนจนคนในวงเครียดให้หัวหน้าผมงึดมิฉะนั้นหยุดพฤติกรรมแบบนี้หยุดทุกอย่าง และไม่ต้องมาท้าทายให้ไปออกโหนกระแสไม่ได้อยากดังไม่ได้อยาก ถูกต้อง แต่อยากอยู่เฉยๆสงบสงบอย่ามาวุ่นวายไม่ได้อยากมีแสงทุกวันนี้แสงมาหาผมมากพอแสงตืดแสงตืดกระแสอยู่ได้3 มื้อ แต่ตำนานมันอยู่ตลอดชีวิตดูแลเป็นร้อยผมดูแลคนเป็นร้อยไม่เห็นแก่หน้าผมก็เห็นแก่คนให้โอกาสคุณบ้าง มันหนักมากพอแล้วขอบคุณเด้อข้องใจมีอะไรโทรมาโดยทิ้งท้ายด้วยเบอร์โทรนะครับสำหรับบอสนุกก็ถือว่าออกมาโพสต์ ข้อความฟาดเหมือนกันนะครับสำหรับบอสนุกเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้เราขออนุญาตไม่พูดถึงเนาะว่าบอสนุกเนี่ยพาดพิงถึงใครแต่นะครับก็ ถือได้ว่าเป็นข้อความที่เขาเรียกว่าอะไรพูดถึงนะครับศิลปินหรือคนที่เคยอยู่ในค่ายกับบอสนุนะครับว่า ให้นึกถึงบุญคุณบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้บอสนุเสียงวิหคนะครับขอให้ ผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับตอนนี้อุ้มเชื่อว่า หมอลำเสียงวิหคเนี่ยปังอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ปังๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ